สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คลิปวิดีโอต่อไปนี้เป็นคลิปวิดีโอการเรียนการสอนในวิชาสุขศึกษา เรื่องการดูแลระบบขับปัสสาวะ พร้อมแล้วไปรับชมรับฟังคลิปกันได้เลยครับ
ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะครับ เราจะต้องมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนว่าหลังจากที่เราเรียน เรื่องนี้แล้ว เราจะมีความรู้ในเรื่องอะไรบ้าง จุดประสงค์สำหรับการเรียนวันนี้นะครับ นักเรียนจะต้องสามารถอธิบายการทำงานของระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายปัสสาวะได้นะครับ ต่อไป ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันเลย ในเนื้อหาบทเรียนของเรานะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น2หัวข้อ ก็คือ 1 ระบบย่อยอาหาร และระบบขับถ่ายปัสสาวะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูระบบแรกกันเลยนะครับ ระบบย่อยอาหาร ซึ่งในร่างกายของคนเรานี้นะครับ ระบบย่อยอาหารก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งระบบที่มีความสำคัญ ไม่แพ้ระบบอื่นๆในร่างกาย ทีนี้ เรามาดูความสำคัญของระบบย่อยอาหารก่อน ว่ามันมีความสำคัญต่อร่างกายของเราอย่างไร ความสำคัญนะครับ ก็คือระบบย่อยอาหารเนี่ยจะเป็นระบบ ที่เปลี่ยน อาหารที่เรารับประทานเข้าไป ให้กลายเป็นสารอาหาร ซึ่งสารอาหารตัวนี้แหละ ร่างกายจะสามารถดูดซึมเข้าไปใช้งานได้ เพื่อใช้ในการเจริญเติบโตของร่างกายนั่นเอง ถ้าเกิดร่างกายของเราไม่มีระบบย่อยอาหาร ร่างกายของเราก็จะไม่สามารถดูดซึมสารอาหารไปใช้งานได้นั่นเองนะครับ เมื่อเรารู้ถึงความสำคัญของระบบย่อยอาหารแล้ว ทีนี้ เรามา เรียนรู้เกี่ยวกับ อวัยวะอะไรบ้างที่อยู่ในร่างกายของเราที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหาร มาดูอวัยวะแรกเลยนะครับ อวัยวะแรกนั่นก็คือ ปากของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งปากของเราเนี่ย มีหน้าที่บดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลง และนอกจากนั้น ในปากของเราก็จะมีน้ำลายใช่ไหม ในน้ำลายของเราเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการคลุกเคล้าอาหาร ให้เข้าด้วยกัน เวลาเราเคี้ยวจะได้เคี้ยวสะดวก และเวลากลืนเราก็จะได้กลืนอาหารได้สะดวก แต่นอกจากนั้น น้ำลายก็ยังมีหน้าที่ ย่อย โปรตีนประเภทแป้งให้เป็นน้ำตาลนะครับ โดยเอนไซม์ที่ใช้ย่อยโปรตีน มีชื่อว่าเอนไซม์อะไมเลสนะครับ ทีนี้มาดูอวัยวะที่2นั่นก็คือ หลอดอาหาร นักเรียนสังเกตดูในรูปนะครับ ลักษณะของหลอดอาหารของเราเนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆท่อ ซึ่งเวลาเรากลืนอาหารลงไปเนี่ย หลอดอาหารจะมีหน้าที่ในการลำเลียงอาหารของเรา ลงไปสู่กระเพาะ โดยวิธีการลำเลียงของมันก็คือ ในหลอดอาหารเนี่ยมันจะมีการบีบรัดอาหารที่เรากลืนลงไปเนี่ยค่อยๆบีบรัดลงไปเรื่อยๆนะครับ จนลงไปสู่กระเพาะอาหารของเรา ต่อไป อวัยวะที่3นั่นก็คือกระเพาะอาหารนั่นเอง นักเรียนรู้ไหมว่าหน้าที่ของกระเพาะอาหารคืออะไร ใช่แล้วครับ หน้าที่ของกระเพาะอาหารก็คือ มีหน้าที่ในการย่อยอาหารที่เราทานเข้าไปนั่นเอง โดยที่ ภายในกระเพาะอาหารของเราเนี่ยมันก็จะมีทั้งน้ำย่อยและก็เอนไซม์นะครับ ที่ช่วยในการย่อยอาหารที่เรารับประทานเข้าไป โดยเอนไซม์เหล่านี้ กระเพาะอาหารจะต้อง มีตัวช่วยก็คือ เอนไซม์บางอย่างจะต้องถูกส่งมา ที่กระเพาะอาหาร ซึ่งกระเพาะอาหารไม่สามารถสร้างขึ้นมาเองได้ และอาหารจำพวกโปรตีนนะครับ ก็จะถูกย่อยมากที่สุด ในบริเวณกระเพาะอาหารของเรานั่นเอง ต่อไป อวัยวะต่อไปก็คือตับนะครับ ตับก็จะมีหน้าที่ผลิตน้ำดีนะครับ ซึ่งน้ำดีตัวนี้แหละ จะเป็นตัวช่วยย่อยไขมันนะครับ ให้แตกตัวเป็นเม็ดเล็กๆ แล้วก็วิตามินบางชนิด ซึ่งน้ำดีที่ช่วยย่อยไขมันเนี่ย จะถูก ส่งไปย่อยที่ลำไส้เล็ก เดี๋ยวเราจะมาดูอวัยวะต่อไป ต่อไปก็คือลำไส้เล็กนะครับ ลำไส้เล็กก็จะมีหน้าที่ในการ ย่อยและดูดซึมสารอาหารเข้าสู่ร่างกายนะครับ โดยที่ น้ำดี ที่ผลิตจากตับก็จะถูกส่งมาย่อยที่ลำไส้เล็กนะครับ หลังจากนั้น การดูดซึมของลำไส้เล็กเนี่ยภายในลำไส้เล็กมันก็จะมี เป็นคล้ายๆขนขนาดเล็กๆนะครับ ที่อยู่ภายในลำไส้เล็ก ซึ่งขนเหล่านี้ จะมี หลอดเลือดฝอยอยู่จำนวนมาก แล้วหลอดเลือดฝอยตัวนี้ก็จะเป็นตัวในการดูดซึมสารอาหาร เข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกายนั่นเอง มาดูอวัยวะต่อไป อวัยวะต่อไปนั้นก็คือ ลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่มีหน้าที่อะไร ลำไส้ใหญ่ก็จะมีหน้าที่ดูดซึมน้ำและเกลือแร่ นะครับ รวมถึงวิตามินบางชนิด กลับเข้าไปสู่ร่างกาย ในกรณีที่ร่างกายของเรายังขาดน้ำและเกลือแร่ ลำไส้ใหญ่ ก็จะมีหน้าที่ดูดซึมกลับเข้าไป ส่วนอาหารที่ร่างกายไม่สามารถย่อยได้นะครับ ก็จะกลายเป็นกากอาหาร และก็จะถูกขับถ่าย ออกไปทางร่างกายของเรานั่นเอง ทั้งหมดที่คุณครูอธิบายมาเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับ ระบบย่อยอาหาร ทีนี้เรามาดู กระบวนการทำงานของระบบย่อยอาหารบ้าง ว่ามีกระบวนการทำงานอย่างไร มาดูครับ ขั้นตอนแรก อาหารก็จะถูกบดเคี้ยวโดยฟันนะครับ ในน้ำลายก็จะมีเอนไซม์ที่ช่วยย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลจำได้ไหมเอ่ยเอนไซม์ชื่อว่าอะไรครับอะไมเลสนั่นเอง ต่อไป อาหารถูกลำเลียงไปยังกระเพาะอาหารนะครับ ภายในกระเพาะอาหารก็จะมีการย่อยโปรตีน โดยกรดและเอนไซม์ที่สร้างมาจากกระเพาะอาหาร หลังจากนั้น อาหารก็จะถูกส่งไป ยังกระเพาะอาหาร เมื่อกระเพาะอาหารทำการย่อยเสร็จแล้ว ก็จะถูก ส่งกลับไปที่ลำไส้เล็ก นะครับ โดยลำไส้เล็กนะครับ ก็จะมีหน้าที่ในการย่อยพวก โปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมัน จำได้ไหมเอ่ยว่าไขมันเนี่ย มีอะไรที่มาช่วยย่อย นั่นก็คือน้ำดีนั่นเอง ซึ่งน้ำดีได้มาจากตับ นะครับ ก็จะถูกส่งมาที่ลำไส้เล็กเพื่อช่วยย่อยไขมัน สารอาหารที่ผ่านการย่อยจะมีขนาดเล็ก และจะสามารถดูดซึมเข้าผนังลำไส้เล็ก แล้วก็เข้าสู่กระแสเลือดเพื่อไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายต่อไป ขั้นต่อไปอาหารที่ย่อยไม่ได้นะครับ หรือย่อยไม่หมด ก็จะกลายเป็นกากอาหาร แล้วก็จะถูกกำจัดออกมาทางทวารหนักนั่นเองนะครับ นี่ก็คือ การทำงานของระบบย่อยอาหาร อันนี้เราก็เรียนเกี่ยวกับความสำคัญของระบบย่อยอาหาร อวัยวะต่างๆที่เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารรวมถึงการทำงานของระบบย่อยอาหาร เสร็จแล้วทีนี้ ครูก็จะมี วิธีดูแลระบบย่อยอาหารนะครับ เราจะมีวิธีดูแลยังไงให้ระบบย่อยอาหารเนี่ยทำงานเป็นปกติ วิธีแรกเราสามารถทำได้ง่ายๆก็คือ 1. การเคี้ยวอาหาร เราควรเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืน เพราะอะไร เพราะการเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนนั้น เราจะช่วยลดภาระของกระเพาะอาหารไม่ให้ทำงานหนักมากเกินไป ต่อไปข้อที่2นะครับ ดื่มน้ำวันละ 8-10 แก้ว แล้วก็ไม่ทานอาหารรสจัด เพราะจะทำให้กระเพาะระคายเคือง แล้วก็ควรรับประทานอาหารให้ตรงเวลานะครับ เพื่อป้องกันการเกิดโรคกระเพาะ เสร็จแล้วควรรับประทานอาหารที่ปรุงสุกและย่อยง่ายนะครับ แล้วก็สำคัญเลย ควรออกกำลังกายหลังจากรับประทานอาหารแล้ว 2-3 ชั่วโมงเพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพในการย่อยอาหารให้ดียิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นวิธีการดูแลระบบย่อยอาหาร ที่นักเรียนสามารถทำได้ที่บ้านและทำได้ด้วยตัวเองนะครับ โอเคต่อไป เรามาดูระบบ ต่อไปกันเลยนั่นก็คือระบบ ขับถ่ายปัสสาวะ ในระบบขับถ่ายปัสสาวะเนี่ย มันมีความสำคัญต่อร่างกายอย่างไร นะครับก่อนอื่นเรามาดูความสำคัญของระบบขับถ่ายปัสสาวะกันก่อนเลย ซึ่ง ความสำคัญของระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ ก็เป็นระบบที่กำจัดของเสียออกจากร่างกายนะครับช่วยควบคุมปริมาณน้ำในร่างกายให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสม ก็จึงมีความสำคัญในการช่วยไม่ให้เกิดการสะสมของเสียหรือเชื้อโรคในร่างกายส่งผลให้ร่างกาย มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับไม่เจ็บป่วยง่าย นี่ก็คือความสำคัญของระบบ ขับถ่ายปัสสาวะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอวัยวะอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายปัสสาวะ มาดูอันแรกนะครับ อวัยวะแรกก็คือไต ไตของคนเรามีรูปร่างคล้ายกับเม็ดถั่วนะครับเม็ดถั่วแดง ไตของคนเราจะมีอยู่ทั้งหมด2ข้างซึ่งอยู่บริเวณด้านหลังนะครับ ก็จะ มีหน้าที่ในการกรองของเสียออกจากเลือด แล้วขับออกมาในรูปแบบของปัสสาวะ ต่อไปอวัยวะที่2นั่นก็คือกรวยไต ซึ่งกรวยไตนี้จะอยู่ภายในไตอีกทีหนึ่งนะครับดูในภาพนะ ซึ่งกรวยไตก็ทำหน้าที่เป็นทางผ่านนะครับให้น้ำปัสสาวะไหลมารวมกัน กักเก็บและพักน้ำปัสสาวะไว้ก่อนไหลลงสู่ท่อไตนี้ก็เป็นหน้าที่ของกรวยไตนะครับ อวัยวะต่อไปก็คือ ท่อไต ท่อไตก็จะเป็นทางผ่านของน้ำปัสสาวะลงสู่กระเพาะปัสสาวะนั่นเอง แล้วก็อวัยวะสุดท้าย กระเพาะปัสสาวะ ก็เป็นที่เก็บปัสสาวะนะครับเมื่อมีปริมาณมากขึ้น ผนังกระเพาะปัสสาวะเนี่ยมันก็จะมีการยืดหดตัวเพื่อกระตุ้นให้เรารู้สึกปวดและ ขับออกนอกร่างกายนั่นก็คือปวดปัสสาวะนั่นเองนะครับนี่ก็คืออวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายปัสสาวะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูระบบ ขับถ่ายปัสสาวะมีการทำงานอย่างไร การทำงานของระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ ก็คือ ไตเนี่ยจะทำหน้าที่ในการกรองน้ำเกลือแร่ และสารเคมีส่วนเกินที่ร่างกายไม่ต้องการออกจากเลือด แล้วขับออกมาเป็นของเสียในรูปแบบของปัสสาวะ หลังจากนั้นก็จะส่งมาที่กรวยไต ซึ่งกรวยไตก็ทำหน้าที่ กักเก็บหรือพักน้ำปัสสาวะไว้นะครับ ก่อนที่จะปล่อยออกมาจากไตแล้วส่ง ต่อผ่านลงไปยังท่อไต พอผ่านไปท่อไตแล้วก็จะส่งต่อไปถึงกระเพาะปัสสาวะนะครับ ซึ่งเป็นที่เก็บน้ำปัสสาวะเมื่อมีปริมาณที่เหมาะสมหรือมากพอแล้ว ร่างกายก็จะรู้สึกปวดนะครับ แล้วก็จะ ถ่ายปัสสาวะออกมานั่นเอง นี่ก็คือการทำงานของ ระบบขับถ่ายปัสสาวะ นอกจากนั้น นักเรียนสามารถดูแลระบบขับถ่ายปัสสาวะให้ทำงานเป็นปกติได้ โดยวิธีง่ายๆเลยครับ 1. ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 8-10 แก้ว ยิ่งดื่มมากก็จะยิ่งช่วยให้ระบบขับถ่ายปัสสาวะทำงานได้ดียิ่งขึ้น 2 ก็คือไม่กลั้นปัสสาวะเป็นเวลานานๆนะครับ เพราะจะทำให้กระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ 3. ถ้ามีอาการถ่ายปัสสาวะไม่ออกนะครับ หรือปวดเวลาถ่ายปัสสาวะ หรือมีเลือดปนออกมา อันนั้นก็ควรที่จะบอกพ่อแม่นะครับ เพื่อที่จะได้พาไปพบแพทย์ นั่นแสดงว่าระบบขับถ่ายปัสสาวะของเราเริ่มผิดปกติแล้ว ต่อไปนะครับ ไม่ควรรับประทานอาหารที่มีรสเค็มจัดมากเกินไป เพราะจะทำให้ไตทำงานหนัก และเสี่ยงต่อการเกิดโรคไตนั่นเอง แล้วก็ข้อสุดท้าย ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ จะช่วยป้องกันการตกตะกอนของของเสียที่อยู่ในไตของเราได้นะครับ และป้องกันการเกิดโรคนิ่วนะครับ ในระบบปัสสาวะได้นั่นเอง นี่ก็เป็นวิธีการดูแลง่ายๆนะครับ ที่นักเรียนสามารถนำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายปัสสาวะ เรียบร้อยแล้วนะครับ หากนักเรียน ยังสงสัย หรือยังไม่เข้าใจ นักเรียนก็สามารถย้อนกลับไปดูเนื้อหาที่ครูอธิบายไว้ข้างต้นได้นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากรับชมรับฟังคลิปวิดีโอไปแล้ว ถ้ายังไงอย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ